MG ZS นะครับหลังจากได้มีการเปิดตัวมาก็ถือว่าเป็นรถกระแสดีนะครับ เนื่องจากรถหน้าตาดีออปชั่นเยอะแล้วก็มีราคาที่น่าคบหานะครับ ส่วนระบบส่งกำลังนะครับ ที่เป็นเกียร์ออโต้4 สปีดนะครับได้มีการเปลี่ยนเป็นเกียร์ CVT แบบ 8 สปีดนั้น จะทำให้สมรรถนะรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกันครับ และนี่ก็คือรูปโฉมภายนอกของ MG ZS ตัวใหม่นะครับ ก็มีการ minor change นั่นเอง ก็เริ่มจากความโดดเด่นที่ด้านหน้าครับ ผมถือว่า หล่อทีเดียวนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ มีการ minor change ได้อย่างดีกระจังหน้าครับลายสปอร์ตพร้อมโลโก้ MG ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เขามีการเปลี่ยนแปลงและทำให้เรารู้สึกว่า มันหล่อและทันสมัยมากกับไฟหน้าแบบ LED projector นะครับ พร้อมไฟ daytime running light ด้วยนะฮะ ทรงดีทีเดียวหล่อเลย ผมยอมรับนะครับว่าเห็นเจ้า MG ZS ตัวใหม่เนี่ย มีการ minor change เปลี่ยนหน้าแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างจะชอบครับ แล้วก็ถูกชะตากับหน้าอันหล่อเหลาของเขานะฮะ ดีกว่าตัวเดิมเยอะเลย นี่กันล้อ ลายใหม่นะครับ ขนาด 17 นิ้ว ส่วนเส้นสายด้านข้างนะครับ ก็ยังเป็นลักษณะ รูปแบบเดิมอยู่ ไฟท้ายนะครับก็มีการปรับปรุงให้เป็นแบบ LED นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดฝาท้ายกันดูนะครับ นี่ครับ ขยับที่ตัวโลโก้แล้วก็ยกขึ้นได้เลย ตัวนี้ยังไม่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าได้ข่าวว่าเขามีออปชันให้เสียตังค์เพิ่มด้วย ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่า มีความกว้างขวางนะครับ มีความลึกแล้วก็มีความสูงให้ เก็บของสบายครับ กระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟวางได้ แล้วก็ถ้าไม่พอ เราสามารถพับเบาะลงไปได้อีก ส่วนการปิดเปิดก็ ต้องใช้แรงอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆคัน แบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของความสวยงามเนี่ยผมว่า เป็นเรื่องของรสนิยมความชอบของแต่ละบุคคลครับ ก็ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูเองครับว่าหน้าตาแบบนี้ ถูกชะตากับท่านหรือไม่ แต่สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะชอบกับ หน้าอันหล่อเหลาของมันนะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ในภายในห้องโดยสารก็มีการปรับปรุงให้ดูดีหรูหราขึ้นนะครับ สิ่งที่ เขาให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลขนาด 7 นิ้ว ก็ดูค่อนข้างจะไฮเทคมากๆครับพวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ดี รูปทรงสวยงามจับกระชับมือนะครับ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ให้เลือกใช้งานโดยไม่ต้องละมือออกจากวงพวงมาลัยเลย จุดนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้เพิ่มไปอีกหน่อยก็คือการปรับระยะของพวงมาลัยนะครับ ที่ปรับได้แค่ 2 ทิศทางเองตอนนี้คือขึ้นกับลงแล้วก็ระยะค่อนข้างน้อยนะครับ น่าจะมีการปรับได้แบบ 4 ทิศทางคือปรับขึ้นลง แล้วก็มีระยะยุบเข้ายืดออกนะครับ อันนี้อยากให้มีระยะปรับที่มากขึ้นอีก สำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของภายในห้องโดยสารของ MG ZS นะครับก็คือจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วนะครับ ซึ่งยกมาจาก MG HS นะครับก็ถือว่าจอตัวนี้สร้างความพรีเมียมและความหรูหราอัปเกรดภายในห้องโดยสารให้ดูดีขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยจอตัวนี้สามารถควบคุมระบบปรับอากาศดูแผนที่ในการนำทางนะครับ แล้วก็ดู ระบบ Entertainment ต่างๆ รวมถึงกล้องรอบทิศทางก็จะแสดงอยู่ที่จอนี้ด้วย ส่วนคุณภาพความคมชัดของจอนะครับ ก็ ตัวกล้องอันนี้ต้องบอกว่าตรงตัวกล้องเนี่ยมีการ drop คุณภาพถ้าเทียบกับตัว HS นะครับ ความคมชัดก็จะน้อยลง นะครับ ถึงเป็นจอตัวเดียวกันแต่ตัวกล้องเนี่ยรอบทิศทางเนี่ยเป็นตัวที่ low กว่านะครับ เนื่องจากรถเป็นคลาสต่ำราคาถูกกว่าเขาก็ต้อง drop คุณภาพของของไปนิดหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าสามารถอำนวยความสะดวกนะครับ สามารถมองเห็นสิ่งกีดขวาง หรือว่ามองเห็นอุปสรรคในการขับรถได้จากกล้องตัวนี้ได้ใช้ประโยชน์ได้พอสมควรนะครับ แม้ความคมชัดจะสู้ HS ไม่ได้ ในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารทางตอนหลังที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้ครับ ก็ถือว่ามีพื้นที่ให้ค่อนข้างกว้างขวาง นั่งสบายครับ มุมนั่ง ก็เอียง พอสมควรครับ ไม่ได้ตั้งตรงทำให้เรานั่งรู้สึกมีการผ่อนคลายนะครับ ระยะความสูงจากศีรษะพื้นที่หลังคาเนี่ยก็เหลือเยอะพอสมควร พื้นที่ยืดขาก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับ ผมสูงประมาณ 170 เนี่ยพื้นที่เหลือเฟือเลย แล้วก็มีคนสูงขนาด 180 มาลองนั่งแล้วก็ถือว่าให้ความสบายอยู่ในระดับดีทีเดียว ช่องแอร์หลังไม่มีนะครับ แต่ว่ามีช่อง USB มาให้ 2 จุด ก็ถือว่า support ในจุดที่จำเป็นสำหรับสังคมยุคปัจจุบัน แต่สิ่งที่ผมอยากให้เพิ่มเติมครับ ที่เท้าแขนตรงที่เบาะหลังครับ อันนี้ไม่มีมาให้ทาง MG น่าจะเพิ่มมาให้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อความสบายในการเดินทางไกลๆของผู้ที่นั่งในด้านหลังครับ สำหรับในเรื่องของสมรรถนะนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรที่ไร้ระบบอัดอากาศใดๆนะครับ มาเจอกับเกียร์ CVT แบบ 8 สปีดตัวใหม่ นะครับ แล้วก็กำลังสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตร แล้วมาเจอกับรถขนาดประมาณน้ำหนักประมาณตันครึ่งนะครับ รวมผู้ขับขี่ 1 ท่าน แล้วก็น้ำมันในถังนะครับ ก็ถือว่า กำลังเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป แต่ไม่ถูกใจคนเท้าหนักอย่างแน่นอนครับ อัตราเร่ง อันนี้ผมใช้เครื่องมือทดสอบจับนะครับ จากอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยวิธีการขับ kick down เหยียบมิดเลยนะครับ เวลาอยู่ที่ 18 วินาทีกว่าๆ เดี๋ยวไง เดี๋ยวตัวเลขละเอียดเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนวิธีการขับจริงๆครับ ถ้าเราเหยียบมิดไปแบบนี้ ตัวเลขมันจะไม่สวยงาม แต่ถ้าเรารู้วิธีการขับขี่ครับ ระบบเกียร์ VC กับเครื่องยนต์ตัวนี้ เราใช้วิธีค่อยๆไล่คันเร่งขึ้นไปครับ ผมลองทำกับ การทดสอบอีกครั้งหนึ่งคือใช้การไล่คันเร่ง ขึ้นไปเนี่ย ตัวเลขอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมประมาณสัก 2 วิเลยครับ จาก 18 วินาทีเนี่ยเหลือประมาณสัก 16 วินาที ซึ่งถือว่า รับได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ไซส์นี้กับรถยนต์ขนาดนี้ แต่วิธีการขับขี่เราต้องมีการปรับกันนะครับ เราต้องเรียน ถ้าให้กล่าวโดยรวมๆครับ รถยนต์คันนี้เหมาะกับการใช้งานทั่วไป ถือว่าเป็นรถยนต์ที่มีความอเนกประสงค์ สามารถใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างสะดวกสบาย ความสูงของตัวรถ รูปทรงของตัวรถที่ให้มาเนี่ยสามารถรองรับกับพื้นผิวถนนของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี เพราะว่าบางครั้งเราเจอหลุมบ่อ นะครับ เจอน้ำท่วม ความสูงของตัวรถก็จะทำให้เราผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี ส่วนสมรรถนะของช่วงล่างครับ ถือว่าสอบผ่านนะครับ อยู่ในแนวนุ่มๆ ขับที่ความเร็วสูงสัก 104 106 เนี่ย ก็ยังนิ่งอยู่ไม่มีอาการใดๆ การเข้าโค้งที่รุนแรงผมทดสอบในสนามนะครับ ใส่แรงๆ ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ การยุบการย้วยน้อยนะครับ ระบบเบรกผมเชื่อว่าการใช้งานแบบทั่วไปไม่มีปัญหาครับ สามารถสั่งได้พอสมควร ปัญหามีอย่างเดียวครับสำหรับคนเท้าหนักอาจจะไม่ชอบในเรื่องของ สมรรถนะนะครับ อัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้าคุณรู้จัก วิธีการขับขี่ครับ ระบบนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้การขับขี่แบบไล่คันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้อัตราเร่งที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะขับเนียนยังไงขุมพลังที่เขามีให้ แบบนี้มันก็ยังไม่ตอบสนองคนเท้าหนักอยู่ดี แต่ถ้าสำหรับคนใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันครับ ผมถือว่าสามารถตอบโจทย์ได้ นะครับ แต่ถ้าคุณใจร้อนคุณอาจจะต้องมองข้ามไปเลยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณซื้อรถใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ต้องการความอเนกประสงค์ ต้องการความคุ้มค่า ต้องการความสะดวกสบายของห้องโดยสาร ต้องการเทคโนโลยีต่างๆ ที่เขาเอามาให้ในราคาที่ ไม่สูง รถยนต์คันนี้ตอบโจทย์ครับ MG ZS นะครับ ก็ลองดูครับ ลองไปสัมผัสตัวจริงกันก่อนว่ารถยนต์รุ่นนี้ โดนใจท่านผู้ชมหรือเปล่า อย่างน้อยข้อมูลจากผมครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ท่านผู้ชมประกอบ ในการตัดสินใจได้นะครับ ก็ลองพิจารณาเอาความชอบของตัวเองเป็นหลักครับ ข้อมูลของคนทดสอบต่างๆ เป็นข้อมูลแค่ support เท่านั้น แล้วก็เป็นมุมมองที่อาจจะมีความแตกต่างกัน ความรู้สึกแตกต่างกันครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ รถยนต์อีกหนึ่งคันที่เราค่อนข้างจะชอบในเรื่องของรูปทรง แล้วก็ความคุ้มค่าของราคาที่เขาให้มาครับ